สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนรักต่างวัยค่ะ ค่ะกินข้าวเช้า วันนี้ก็ข้าวต้มเหมือนเดิม ตอนเช้าจะกินข้าวต้ม ข้าวต้มกับผัดผักบุ้งค่ะ ผัดผักบุ้ง ไฟเขียว <laughs> ผัดแก๊สไฟมันก็เลยเขียว <laughs> ไม่ใช่ผักบุ้งไฟแดง <laughs> อร่อย ผัดผักบุ้งอร่อย มันเป็นผักบุ้งแดงนะไม่ใช่ผักบุ้งจีน มันจะเหนียวเหนียวหน่อย บุ้งแดงจะเก็บเอาอยู่ข้าง ข้างร้านที่ทำงานปังปอน โอ้ยข้าวต้มร้อนเปิดพัดลมกัน พัดลมเป่าข้าวต้มก่อน ข้าวต้มร้อน ต้มร้อนร้อน ช่องนี้ไร้สาระ <laughs> มีแต่กินข้าว เช้ากินข้าว เย็นกินข้าว ข้าวร้อนๆเนี่ยนึกถึง คนจีน คนจีนเขากินร้อนร้อน วันนี้ที่อยู่กรุงเทพตั้งแต่ สมัยก่อนเราอยู่กรุงเทพไปนั่งกินโจ๊ก นั่งกินโจ๊กแล้วก็มี แม่ลูกคนจีนเขามากินโจ๊กเขามากินข้าวเขาก็ป้อนลูกนะโจ๊กร้อนๆนะโอ้ย พอป้อนลูกเข้าไปโอ้ย ลูกก็ ทั้งร้อนทั้งกินนะ ก็บอกอู้มันร้อนเกินไปอ่ะ ก็ฝึกให้ลูกเขากินร้อนๆว่าลิ้นพองแน่ๆเลย ดูเขาอ่ะ โจ๊กร้อนๆนะ เป่าเป่าเป่านิดเดียว ป้อนลูกเลย หล่นแล้วก็ยังเก็บกินเลย โต๊ะสะอาดอยู่ค่ะ จะได้ข้าวเนาะ ไม่จำเป็นเราจะไม่ทิ้งข้าว ถ้าอยู่บ้าน อยู่บ้านที่ได้ที่ไม่ได้มาเช่าบ้านอยู่บ้านแม่ของมังกร ก็จะเก็บไว้ให้ไก่ให้แมวให้หมา ตรงนี้มัน ไม่มีหมามีแมวก็เก็บคืนมากิน <laughs> ไม่มีเต้าเจี้ยว ลืมซื้อเต้าเจี้ยว แต่ก็ยังไม่อยากซื้อแหละเดี๋ยวกลับไปบ้าน เดี๋ยวไอ้ เขามีงาน ไหลเรือไฟเดี๋ยวเถ้าแก่ปังปอนจะปิดร้าน เราจะกลับไปบ้าน ไปถอนมันไปขาย แล้วเต้าเจี้ยวอยู่บ้านก็ยังมีไงเราจะเอามาเรายังไม่อยากซื้อ แต่ว่าอยู่บ้านแม่เขาก็ไม่ทำกิน ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน